ว่าคุณกับคุณสกอตตี้บอกจะวิ่งหนีเรเวนแนนให้ดูนี่
ไปซ้อมมาดี
ใช่ไหม
กดกดถ่ายครั้งเดียวได้ผีสิบลูก
เฮ้ยจริงเหรอ
เวอร์ไปนะเวอร์ไป โอเคเดี๋ยว ขอแชร์หน้าจอแป๊บหนึ่ง อ่า อันนี้ดู setting ก่อนใช่ไหมครับ
ครับ
ผมต้องกดตรงไหนนะ
เอ่อกราฟิก
โอเค ผมค่อยๆเลื่อนลงแล้วกัน
โอเคคุณสกอตตี้ผ่านค่ะแอป apply ได้เลย
อ๋อ ไม่ไม่ทันแล้วเมื่อกี้ ให้ผมไป apply ใหม่ไหม
ขอดูของ Tactician ด้วยครับ
apply ไปเลยแล้วกัน
เปิดแล้วครับ
เคนนี่ลงมาค่ะเลื่อน scroll เมาส์ลงมา
บรีเดลมีไหม
อ๋ออ๋อโอเค
ต้องเข้าไปในหมวดกราฟิกครับผม
ของพีทผ่านครับ
มอนิเตอร์เปิดยังครับ
โอเค Tactician ผ่านครับ
มอนแต่เข้าเกมไม่ได้
ผมมีบรีอะไรเนี่ยบริสบริสเดล
บีเดล
อ่าบรีเดล
เลขเลข
โอ้ ในเกมดับ เนี่ย ผมไลฟ์แล้วเกมดับแบบ
เลขอะไรเอ่ย
สี่สามสามสี่เก้าหกครับ
ตรวจตอนติดไม่อยากเรียน เหมือนจะไม่อยากตรวจ เออ ย้อนเหี้ยอะไรอีก แม่ง นี่ โทรหาเจ้าหน้าที่
เกมหลุดเหรอ
ไม่เอา
ซีรีส์สวยคูณสาม
เขากี่ทีมนะครับ
อะไรนะ
เขาเอาเข้ารอบกี่ทีมนะ
สี่ทีมครับ
อ๋องั้นคุณสกอตตี้เราขอที่สี่นะ
จะมีจะมีสามทีมที่ถูกคัดออกครับผม
ไม่ผมเข้าเกมไม่ได้วะ
เอ่อมีคนสงสัยเรื่องเรื่องการดูไวท์บอร์ดนะเดี๋ยวผมขออนุญาตชี้แจงนิดนึงครับ
โอเคไปตรวจก่อน
ก็คือในตอนที่สตาร์ทเกมมา
เออ
ผมมองว่ามันเป็นไปได้ยากมากที่จะห้ามทุกคนดูไวท์บอร์ด เพราะฉะนั้นตอนที่อยู่บนรถนะครับ ดูไวท์บอร์ดกันไปเลยครับ เต็มที่
อะ
แต่ว่าหลังจากที่ลงจากรถไปแล้วเนี่ย ห้ามดู จังหวะกลับขึ้นมาอะไรเงี้ยเราเราเราจะไม่ดูละเว้นเว้นแต่ว่าเรากำลังจะกลับอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็ถือว่าเราเรารู้แล้วว่าผีเป็นตัวไหนอะไรเงี้ยเรากำลังจะกลับแล้วไอตอนขากลับรถเนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสมากแค่แบบ
อ๋อ
โอเค
ระหว่างเล่นน่ะพยายามพยายามนิดนึงจะได้ roleplay หน่อย
เออขอรีเกมนะครับเอ้ยขอรีคอมนะครับ
โอเค
สั้นแล้วเด้งสั้นแล้วเด้งเลย
พวกกราฟพวก Sanity อ่า Ghost Orb อะไรเงี้ยครับจะยกให้
ห้ามดู
Monitor Man คนเดียวที่สามารถดูได้
โอเคครับ
ครับผม
โอเคอ่ารหัสห้องสี่สามสามสี่เก้าหกนะ
แป๊บนึงคุณคุณไม่สลาเขาไปรีคอมอยู่
อ๋อโอเคโอเคเมื่อกี้นึกว่าเขาถามรหัสห้องอ่าอ่าแอดดูมครับคือถ้าเราจะปิดรถตอนกลับอันนั้นคือดูไว้บอร์ดก็ไม่ซีเรียสแล้วใช่ไหมอันนี้ผม
ไม่ไม่ได้ซีเรียสแล้วครับก็คือ
อ๋อ
เราเรารู้แล้วไงว่าผีคืออะไรเรากำลังจะกลับแล้วอ่ะ
คือการที่เดินเข้าไปดูไว้บอร์ดมันคือเป็นการกลับเฉยๆแล้วแบบไปดูไว้บอร์ดก็เป็นเรื่องปกติอะมันไม่ได้รับผลประโยชน์จากตรงนั้นเราไปทำ
โอเค
quest ต่อไง
คือเราคือเราตอบผีแล้วอ่ะ
แต่กรณีที่แบบว่าระหว่างเกมอะค่ะทุกอย่างยังไม่เสร็จสิ้นอะใครคนใดคนหนึ่งที่ไม่ใช่มอนิเตอร์มาดูบอร์ดอะไรถือว่าผิด
โอเคเคลียร์ครับ
เออแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่อง Spirit Box นะผมอยากให้ระวังกันนิดนึงเพราะว่ามันจะมีในกรณีที่ Priest เปิด Spirit Box on ไว้เนี่ยแล้วเพื่อนร่วมทีมเนี่ยพูดออกไมค์ว่าแบบเออ give us a sign where are you อะไรเงี้ยครับแล้วผีเกิดตอบ box ขึ้นมาเนี่ยอันเนี้ยถือว่าผิดกติกานะถือว่าใช้ของข้าม role นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ Priest เปิด Spirit Box เนี่ยระวังนิดนึงแจ้งเพื่อนในทีมด้วยบอกเฮ้ยเงียบก่อนเราเราจะเปิดแล้วพอเปิดเสร็จปุ๊บคุยเสร็จปุ๊บปิดด้วยจะได้ไม่ลั่น
ไอ้คนอื่นก็ motherfucker อย่างเดียวนะ
แล้วแต่ครับแล้วแต่ครับ
ตาม step ตาม
เป็นเทคนิคครับผม
step
เอาเอาเป็นว่าจะเปิดก็บอกก่อนแล้วกัน
ไม่เพราะเพราะปกติผมผมเข้าผมเปิดเลยไง
อ๋อ
ผมเปิดตั้งแต่เข้าเลยเพราะผมจะไล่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 หาแต่ละห้องเลยไงเพราะว่าเริ่มเริ่มแรกจะไม่ใช้เทียนใช้เทียนเฉพาะตอนหลงทาง
อย่าเพิ่งเปิดดิ อ๋อได้ยังคุณเมฆ
ก็ถ้าถ้าเอาวิธีที่ safe ที่สุดฮะจะเปิดบล็อกก็บอกเพื่อนครับให้เพื่อนเงียบก่อน
โอเคครับ
พอคุยเสร็จก็ปิดแค่นั้นแหละครับ safe สุด อีกคนนึงมายัง คุณไม่ขลาป่ะอีกคนนึง
ใช่ครับ
อ่าโอเค
ตรวจมอนิเตอร์ยังอ่ะ
อ่าทีมทีมทีมแอดมินตอนนี้ล็อกดูใครอยู่บ้างฮะ
ผมดูมอนิเตอร์อยู่
อ๋อตาการดูอยู่นะ
ดู photographer ครับ
โอเคแล้วแล้วของพีทล่ะตาเลียวอยู่ไหม
ผมไรแล้วหลุดอะอะไรวะ
อ้าว มอนิเตอร์เดี๋ยวเช็ค brightness ให้หน่อย
ไลท์แล้วเขาหลุดตลอดเลย
ไลฟ์เป็นไอ้นี่ได้ไหมหน้าจอ
ลองไล
ตอนนี้มีคนดูพีทยังครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูพีทด้วยควบเลย
แล้วทำไมคุณต้องดู technician ด้วยเนี่ย
<laughs> ผมไม่พูดอะไรอยู่แล้วผมนั่งเงียบๆแต่หยิบของข้ามโลเมื่อไหร่เจอกัน
ตาถามว่างอยู่ให้ดูพีทก็ได้นะ
ได้ครับ
อ่าทางการตาไทม์สวิตช์ดูพีทเลยครับ
อืม
ผมจะได้โฟกัสที่ technician คนเดียว
ผมยังไม่พร้อมครับ
รอรอได้ครับ สบายสบายชิว
ดูคนต่อกระป๋องรอเนี่ย
ระหว่างระหว่างรอรบรบกวนเปิดเปิดฟลอร์
ต่อต่อ
ลองร้องเพลง
แนวนอนด้วยนะ advance จัดเลย
เคนนี่เคนนี่ร้องเพลงเปิดเปิดฟลอร์ดิ
คุณพระให้ร้องเพลงร้องไม่เป็น
ผมผม
อย่าแย่งบาส
ลองแก้ไฟเกมจะจะได้เล่นโปรแกรม
ไม่เล่นเลยเล่นยาก
อุ้ย
อ่าคุณไม่ขลาถ้า
ผมโหลดตั้งนาน
ถ้าเล่นแล้วไม่ไลฟ์หลุดไหมครับ อยู่ไหมเอ่ย
หลุด หลุดครับ
อ่าถ้าเกิดเล่นแล้วไม่ไลฟ์หลุดไหมฮะ
มันเหมือนแคสอะ ก็ ผมไม่ชัวร์แต่มันก็ ต้องรีคอมอีกรอบอะตอนรีคอม
มันมันเกิดจากอะไรเอ่ย
รีคอมแล้วก็เปิดเกมครั้งแรกมันมันไม่
อ๋อ
ผมไม่แน่ใจอะผมกำลังแก้ไฟล์เกมแล้วมันก็ให้โหลดประมาณ
อ่าไม่ไม่ไม่เป็นไรครับรอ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 โอเค
แต่เมื่อวานผมก็เล่นได้ปกติ วันนี้เป็นไรไม่รู้
ชอบมางอแงตอนจะเล่นจริงนะ
ใช่ทีเน็ตผมช้า
คุณแม่ขลาลองปิด Google Chrome ก่อนก็ได้นะเผื่ออาจจะช่วย
คอมไม่รักดี
วันนี้แข่งกี่คู่เหรอ
สี่ครับ ใช่ไหมสี่แหละ
เอ๊ะ
เออชุดบ้านรอเลยฮะทุกคน <coughs>
<laughs>
เอ่อใครเป็นคน add ของครับ
คุณสกอตป่ะ
ผม add ของฝั่งขวานะ
โอเคเอ่ออยากให้ถอด Sanity Pill ออกไปเลยครับเพื่อความชัวร์
โอเคครับ
แล้วก็ flashlight ธรรมดาถอดออกไปหมดเลย Strong Flashlight เอาไปอันเดียว
ไม่ธรรมดา
อ่า flashlight ธรรมดาดึงออกหมดเลยครับ เพราะว่ามันเกมมันบังคับให้เอาไปหนึ่งอันอยู่แล้ว
ธรรมดาเนี่ยไปได้อันเดียวเลย
ใช่
เราเราเอาไปสี่อันได้เอาไปวางได้บนบนพื้นไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ครับถ้าคุณวางคุณต้องเดินออกมาจากบ้านมืดๆครับ
อืม
แล้วคุณก็ไม่สามารถหยิบอันใหม่เข้าไปได้ คุณก็ต้องกลับเข้าไปหยิบอันที่ทิ้งไว้หน้างานนั่นแหละมาใช้ต่อ ประมาณนั้น
อารมณ์เหมือนง่ายๆมีของมีอันเดียวก็เหมือนชีวิตจริงอ่ะของมีอันเดียวใช้อยู่อันเดียว
อะอะไรครับอะไรอะไรฮะของอะไรฮะ
อารมณ์เหมือนชีวิตจริงไงของมีอยู่มีอยู่อันเดียวก็ใช้อยู่อยู่อันเดียวไง
ของนี่คือหมายถึงอะไรฮะ
ใช้ใช้ไง
อ๋อไฟฉายใช่ไหมฮะโอเคฮะขอโทษขอโทษฮะที่ขี้สงสัยไปหน่อยฮะ
ตามหลักฟิสิกส์เลย
<laughs>
ยิงคำถามมาอย่างนี้คิดดีไม่ได้เลยครับ
ต้องคนแบบผมเท่านั้นนะที่จะคิดแบบนั้นนะ
เราก็แค่พูดคำถามกว้างๆเฉย
เอาเราเราพวกเดียวกันดิอย่างเงี้ยโหล
อ๋อใช่ฮะ เอฟ ซี คุณสกอตตี้นะ คุณสกอตตี้ผมตัดคลิปเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวผมส่งให้ทางไลน์นะ
ๆเย้ย
คลิปอะไรคะ
คลิปอะไรครับ
เอ่อคลิปส่วนตัว
คิดดีไม่ได้เลย
คิดดีไม่ได้อีกแล้วครับช็อตนี้
<laughs>
ต้องมี อี อาร์ แน่นอนในคลิป
โอ้ยิ่งกว่า อี อาร์ อีกอะ
อืม ตอนนี้ผมเข้าเกมได้แล้ว ผมจะลองไลฟ์
ลอง test ดูก่อนก็ได้ครับ
คือถ้ามันถ้ามัน accident จริงๆ
ได้
อ่า worst case จริงๆ ผมจะอนุญาตให้เล่นโดยไม่ไลฟ์ได้นะครับ แต่ว่าลองก่อนแล้วกัน
อันนี้เห็นไลฟ์ผมไหมครับ
เห็นครับเห็น ดู option
อ่ะไปดูไลฟ์คุณแม่ขลาหน่อยสิ
โอเคครับ กด apply
โอ้ สวยงาม brightness ได้เต็มที่ หนึ่งจุดห้า ครับ คุณจะเล่น maximum เลยก็ได้แล้วแต่คุณ
เลขห้องอะไรนะ
อ่าสี่สามสามสี่เก้าหกครับ
โอเค ถ้าพร้อมแล้วลุยเลยครับทุกคน
โอเค
เคสเมาส์ผมใช้ไม่ได้
ใช่โกโปรหัวใช่ไหมก็ได้
มาทายต้นเกมกันเดี๋ยวเจออะไร
ผมให้เลยสปิริต
ผมให้เฉดครับ
โอ้โหดู
ตามหลักฟิสิกส์อะ
ดูดูคอมเคนนี่ดิแรงไม่แรงอ่ะ
ตามหลักฟิสิกส์อะมันต้อง
เข้าไปรอในรถแล้วน่ะ รีบอ่ะ
คนอื่นยังไม่
เคนนี่รีบเหรอเคนนี่
ดูดิคนอื่นยังไม่มาเลยยังหัวหัวใสอยู่เลย
เคนนี่แม่งส้ม ดักกินตับผู้ชาย
เอ้ยแน่นอน
ก่อนที่จะลงจากรถนะครับ ดู quest ดูอะไรกันให้เรียบร้อยเลยนะ
คุณไม่ขลา stream
เพราะว่าเราเราจะไม่ให้ดูแล้ว
stream เกมหรือว่า stream หน้าจอนี่
เกมเกม
เขาเข้ากันมาหมดแล้ว
ได้ยินเสียงไหมครับไปชั้นสามครับ
เหมือนไม่ขลา stream หน้าจอเลย
ผีชั้นไหนครับคุณไม่ขลา
มันมันไม่ได้ยินเสียงแล้วครับ
ไม่ได้ยินเสียงเกมค่ะ
มาแล้ว
โอ้ยขาขา
กดอีเวนต์อีเวนต์แล้วก็ candle คืออะไรเทียน
กัน
สุสาน
ซูซานโทมัสไปชั้นสาม
อย่าลืมเปิด My Discord Auto ไว้นะ
อ่ะดู ฮัลโหลฮัลโหล คุณเมฆไฟอยู่ชั้นสามถูกปะ
ใช่ครับ ผมเริ่มการลาดแล้ว
Do something.
อ่ะผมไปชั้นบนเดี๋ยว ผม จำผิด
Do something.
ไปชั้นบนคุณ
เดี๋ยว
Do something.
โยโย่กับคุณ
ผมไป เช็คจากหลังบ้าน
Do something.
คอนตี้ไป
ผมหน้าบ้าน
Do something.
เออคุณคุณเคนนี่เปิดไฟทิ้งไว้เลยใช่ไหมครับ
อ่ะฮะอ่ะยังไม่ได้
เอาเข้าเลยเหรอ
อันนี้เข้ามาแล้ว Do something. ซูซาน do something.
เฟซมีอะไรบ้างนะลืม
ซูซาน
มีเอ้ย
Ghost Event Ghost Event กับเทียนแล้วก็อีกอันหนึ่งจำไม่ได้
โอเค
Do something.
มีเป่าเทียน
ซูซาน do something.
Where are you Where are you Where are you อ้าวผีอยู่หน้าบ้านเลย
อ้าว
อ้าวขอบคุณครับ
อาจจะชื่อ
เนี่ยเราก็เปิดไฟซะ
ผีเป่าเทียน ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วก็มีเพจทูบใช่ไหม
เปิดไฟยังครับ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ขออนุญาตเปิดไฟนะ จะอ๋อ
มีเป่าเทียนกับ Ghost Event อ่ะอีกอันหนึ่งจำไม่ได้ Do something. Do something.
Show us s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 how us
Do something. Do something.
Show us motherfucker motherfucker motherfucker
Do something. Do something.
motherfucker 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 talk to me asshole talk to me asshole motherfucker motherfucker
ต้องปวดไฟฉายหมดด้วยวะ
Something. Give us
motherfucker
give us
show us
something.
show us
Do something.
show us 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 motherfucker motherfucker show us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  เปิดไฟ
อ้าวผีเป่าเทียนแล้วมั้ง
เจอกระดูกยังครับเจอกระดูกยังครับ
ยังไม่เจอครับแต่ขอถ่ายของพวกนี้ก่อน
อ้าวผีเล่น
กดเหลือกดอีเวนต์นะครับเหลือกดอีเวนต์เดียว
เอาติด
เฟสเฟส
quest ธูปมีมั้ย ไม่มีเนาะ
เหลือกดเหลือกดเหลือกดอีเวนต์อันเดียวโอเค
โอเค
ดูกดออฟให้ด้วย
Show us show us show us show us
มีออฟครับมีออฟมีออฟ
show us show us
มีออฟ
show us
ตอบ
show us
มีออฟครับมีออฟ
Poltergeist ป่ะ
นั่นน่ะสิ ตอบอย่างเดียวนะตัวนี้
ปิดประตูป่ะปิดประตู
อ่าเป็นประตู Show us show us
Activity
show us show us motherfucker
Turn off the light Turn off the light Turn off the light Turn off the light
motherfucker
Do something.
motherfucker
Turn off the light Turn off the light
Show yourself.
show us show us may I ask may I ask scare me
Turn off Turn off the light
scare me
Something. Show yourself. Do something.
scare me scare me scare me
Show yourself.
กระดูกมี ใครหายยังเลย
show us show us ยังไม่เจอฮะ
เดี๋ยวผมไปหาผมไปหาผมไม่มีอะไรทำ
โอเค
Turn off the light. Turn off the light.
Show us show us อ๋อ
Turn off the light.
ให้เราเปิดเราปิดเราปิด เนี่ยเล่นประตูแล้ว
อ่ะผีเปิดประตูแล้ว ลองส่อง
Fingerprint ไม่มีไม่มี
จริงนะ
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีปรินไม่มีปริน
ไม่เห็น
อันก็จิน เดี๋ยวจินละเดี๋ยวจินละ
จินใช่ไหม Show us
Do something do something show yourself show yourself show yourself
โหมองไม่เห็นเลย
เล่นอิน interact เยอะๆเลยก็ได้ครับ
show yourself show yourself show yourself
โอเค Show us show us show us show us
ไม่ปิดไฟมันจะออกมาเหรอ
เออเออเราเราเราจะถ่ายรูปผีใช่ไหมเราเราเก็บแผนที่ก่อนแล้วกันเนาะ
ออกนะ
ได้
อืมว่าจะเปิดไฟเพราะปกติตอนผีโผล่มันจะดับไฟ
อ่ะผีเล่นผีเล่นอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ปิด Show us show us show us เดินอย่างเลยถ้ามีเกลือนี่ได้แน่นอน Show us
เอาเกลือมาโรยไหม
show us show us
เกลือมาโรยเอา
เนี่ยเขาใส่สมุดอะถ่ายดิ
โจเซฟ
ไม่ทันแล้ว
เอา
เรียบร้อยมีมี freezing นะมี freezing
อ่ะผี freezing เหรอ
ไม่ใช่ เทียน ธูปเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ยังไม่จุดเลย
freezing freezing freezing
ไม่เห็นนะ
เนี่ยตรงกลางๆตรงนี้มี freezing
ไหนอ่ะ
เพราะว่าก็จะตกระหว่าง
freezing มันแม่แล้ว
อ่า demon demon Mare Wraith
แม่ แม่
Mare นะ
เอาปิดสิ
Show yourself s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 how yourself
Show us show us show us motherfucker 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 asshole asshole show us
show yourself show yourself show yourself
show us motherfucker
show yourself show yourself.
motherfucker show us ห้องนี้เหรอ
กระดูกอยู่ห้องห้องนอนผู้ชายครับ ใช่ไหมน่าจะห้องนอน
ห้องพีตรงนี้เออ
เฮ้ยผีผีโผล่
โผล่โผล่
ห้องไหน
ถ่ายทันไหม
ตรงไหนวะ
นี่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 ตรงบันได
โอเค
แน่เรารู้
ถ่ายได้ได้ผีได้ผีได้ผี
เอ้ยสามดาวด้วย
กระดูกกระดูกอยู่กระดูกอยู่อยู่ห้องนี้ห้องนี้
Show yourself
ห้องนอนห้องนอน
ห้องไหนห้องไหนห้องไหน
อ่ะ
โอเคห้องไหน
ห้องนอนเด็กผู้ชายครับ
ห้องนอนเด็กผู้ชาย
ใช่ไหมนี่น่าจะเป็นห้องนอนเด็กผู้ชาย
ผมมาถูกทางไหมเนี่ย
อยู่หลังเตียงครับเจอไหมครับ
เดี๋ยวนะผมมาผิดทาง
ห้องนี้ป่ะ
อย่าทิ้งพระอยู่คนเดียว
ไม่ใช่ห้องนั้นไม่ใช่ห้องนั้นไม่ใช่ห้องนั้นห้องซ้ายห้องซ้าย
อ๋อโอเค
ห้องนอนเด็กกับเด็ก
ห้องนี้ใช่ไหม
อันนั้นห้อง ห้อง
เดี๋ยวไป
หลังเตียงหลังเตียง
อยู่
อ๋อโอเค
Show yourself show yourself do something do something do
งั้น ขอเกลือได้ไหม
แล้วมาโชว์แล้ว
do something do something do something
เหลือห้าลูกครับผม
เกลือ
do something do something
ตอนนี้
do
X S evidence ได้อะไรบ้างครับ
do something do something เอ
คุณไม่เข้ามาหยิบหยิบเกลือ
ออฟมีออฟมีออฟ
เอ่อเป็นแมวแล้วครับตอนนี้เป็นแมว
เลย
ออฟเป็นแมนแล้ว
ใช่ do something do something do something do
ดู ดู something
Show us
something
show us เดี๋ยวไปเอาขอไปเอา
do something
ยู วีก่อน
something
ปิดไฟเลยไหม
อ่าฮะผีได้เลย
อีเวนต์ได้ผ่านแล้วก็ไม่มี quest แล้ว
Do something do something do something do something
มันแห้งไปแล้ว
ใครยืนอยู่เฉยๆอ่ะอ๋อ do something
Glow stick กันอันนี้คุณเมฆวางเกลือยังโอเค
Do something
ถ่ายรูปเพิ่มด้วย
โอ้เกลือไปผมเกลือไปผมเกลือไป
มันตอบ Spirit Box ใช่ปะ
ใช่ตอบ
ตอบเลย
เออใช่มันตอบอัน แรก
Do something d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 o something
Show us show us show us show us
do something
มาอยู่ห้องนี้ใช่ไหมครับโคเยอร์ใช่ไหม
ใช่
ใช่
มันอยู่ระหว่างมันอยู่ระหว่างตรงนี้
เนี่ยมันเหยียบแล้วมันเหยียบแล้ว
เหยียบเหยียบแล้วเหยียบแล้ว
โอเค
ลองส่องมีนะ
Show us show us show us do something do something do something
Keep at the
do something
Keep at the
do something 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 นี่คือ
ยู
รวยรวยแล้วรวยแล้ว
ติดไหม
เอาติดแล้วติดติด
อ่ะ
ติดติด
ออกเลยก็
ไปไปไปทำเวลาดีกว่ามันเดี๋ยวมันทัน
เล่นหมดแม็กเลย
จะเปิดไฟอยู่
ทัน
จะเปิดไฟอยู่ไม่เป็นไรออกเลย
ไม่ออกอ่ะ
ออกเลย
speedrun มาติดหมดไหม
ฟูดเลย
สวยแม่เนาะ
เร็วขึ้นรถก่อนใช่ตอบแม่
ตอบยังครับ
ไปตอบมันเลยก็ได้
ตอบแล้ว
โอ้โห sanity
ผ่านหมดนะผ่านหมดนะ
ไป
เดี๋ยวผ่านหมด
เดี๋ยวตอบแม่ไป
ต่อยัง
แม่
ตอบแม่แล้วเรียบร้อย
นี่อันนี้ก็ผี
ลุย
เฮียอย่างเอา เดี๋ยวค้างค้างไว้ก่อนนะ หน้าตอนจบเกมขอดู photo หน่อยครับ
โอเค
เวลาดีครับ เวลาดี photo สามสิบห้าครับ สุดยอด ต่อมาขอดูหน้านี้ครับ โอ้โห เวลาสุดตีนครับ เจ็ดนาทีห้าสิบวิ
สี่สิบเก้าครับหนึ่งนาทีหนึ่งวิก็ไม่ให้
ไม่เดี๋ยวมันเวลามันจะไม่เท่ากันครับ คนที่กดสวิตช์คนคนที่กดปิดรถอะเวลาจะน้อยกว่าเขาเพื่อน
อ๋อ
ใช่ปะวะ น่าจะใช่ละเดี๋ยวนะ ของคนอื่นเท่าไหร่อะครับ ผู้คุมสอบแจ้งเวลาหน่อยเร็วหนึ่งจุดสี่เก้าหนึ่งจุดห้า
ของพระเจ็ดสี่แปด
ห้าศูนย์เราอิงตามคนที่มากที่สุดแล้วกันเนาะ
ได้ครับ
เพราะว่าทีมก่อนๆก็
ห้าสิบก็ได้
ดูตามคนที่มากสุดเจ็ดนาทีห้าสิบวิครับ ถือว่าถือว่าเร็วที่สุด ถือว่าเร็วมากครับ สุดยอด
ขอบคุณ
Speedrun
อย่างเอาตะเบลเก็บข้อมูลเรียบร้อยยัง
Easy
ผียังไม่ทันหันเลยดูสิ
ตะเบลเก็บข้อมูลยังอ้าวอีกนอกูเฉยเลยฮัลโหล
อ๋อลืมเปิดไหมเรียบร้อยแล้วครับ
โอเค
ครับ
โอเคครับ
ก็ว่าพูดไปสามรอบ
ต่ ของใครวะ
เราไม่ได้กดดันนะต่อไปอ่ะ
<laughs>
โอเคครับขอบคุณครับ
ไม่ต้องห่วง ผมมาเพื่อทำกิจกรรมอยู่แล้วว่าสั้นไปเลย
ปิดไลฟ์ได้เลยจ้า
อะไรวะ
<chuckles> เย้ย